สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ ตอนบ่ายแก่ๆแดดร่มลมตกนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะมารีแลกซ์จากการงานสักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาจัด สวนแคคตัสใน ภาชนะ แก้วนะคะแก้วไวน์ หรือว่าจะเป็นถ้วยโถชามที่เรามีอยู่ โดยที่จะเป็นภาชนะก้นตันนะคะไม่มีรูนะ แล้วก็สามารถที่จะจัดได้เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับเทคนิคการให้น้ำดูความชื้นนิดนึงนะถ้าให้น้ำเยอะไปก็ มีสิทธิ์ที่จะ เน่านะหรือเกิดเชื้อรานะความชื้นสะสมเกินไปเนื่องจากว่าเขาไม่มีรูระบายเนี่ยหรอไหมคะ
Okay.
วันนี้เราก็จะไม่ให้น้ำบ่อยจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้ชื้นแต่ไม่ให้แฉะจนชุ่มโชกนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาจัดใส่ถ้วยแก้วใบนี้นะ วางอยู่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะก็เอามาจัด เป็นสวน แคคตัสน้อยๆน่ารักน่ารักวางประดับบ้านเก๋ๆสวนแบบนี้จะเป็นสวนแบบสวนแห้งนะคะไม่ใช่สวนชื้นนะหลักการจัดก็จะคล้ายๆกันจัดสวนในขวดแก้วแต่ว่าจะง่ายกว่าเพราะเราจะใช้ภาชนะปากกว้างนะ กว้างประมาณนี้ค่ะ 3-4 นิ้วขึ้นไปนะให้ใส่ต้นไม้ใส่อะไรได้หรือว่า ใส่ก้อนหินที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปวัสดุอุปกรณ์ก็เลือกภาชนะที่เราจะจัดนะคะ
Okay.
เป็นแก้วไวน์หรือว่าถ้วยก็ได้นะก้นตันนะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ก็ใช้เป็นไม้ประเภทเดียวกันที่ต้องการแสงแดดความชื้นอะไรใกล้เคียงกันนะจะได้อยู่ด้วยกันได้ง่ายๆนะคะ ดูแลง่ายด้วยนะ นี่เราก็จะใช้ดอสซิเนีย มะพร้าวทะเลทรายสัก2ต้นน้อยๆ อันนี้ดาวล้อมเดือนดูก่อนว่าจะใช้หรือเปล่าแล้วก็มีพวกแมมเม็ดพริก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแมมหนามตะขอนะ ประมาณนี้นะคะต้นไม้ไม่ได้เยอะเพราะว่าภาชนะเราไม่ได้ใหญ่โตและมากมายนะคะโอเคขั้นตอนแรกก็คือ จะรองก้นกระถางด้วย ปกติถ้าเราจัดสวนถาดธรรมดาเราก็จะรองด้วย กาบมะพร้าวใช่ไหมคะกาบมะพร้าวหรือว่าถ่านนะ แต่อันนี้เราก็จะเน้นที่ความสวยงามแล้วก็สามารถที่จะ ระบายความชื้นได้ดีนะไม่อุ้มน้ำจนเกินไปนะคะเราก็จะใช้ หินภูเขาไฟ เม็ดเล็กเบอร์ 00 นะคะเม็ดเล็กสุดนะ
Okay.
ใส่เข้าไปรองก้นแก้วหรือว่าภาชนะของเราเนี่ยให้สูงขึ้นมาสักประมาณ นิ้วหนึ่งนะคะอย่างน้อยก็ประมาณสักเกือบนิ้วเพราะว่าจะ เสน่ห์ของสวนแบบนี้น่ะเราจะมองเห็น layer ชั้นของหินด้วยนึกออกไหมคะ
Okay.
เนี่ยจะเป็นชั้นภูเขาไฟ ต่อมาก็จะเป็นดินแคคตัส แล้วก็เป็นทรายหยาบแล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นหินกรวดเพื่อความสวยงาม นะคะถ้าเป็นแก้วทรงสูงเราจะมองเห็นชัดเจนนะแต่อันนี้เราใช้ภาชนะแบบนี้ แล้วก็มีลวดลายด้วยนะแต่ถ้าให้ดีก็เป็นแบบเรียบๆเป็นภาชนะที่แบบว่า เนี่ยมีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหลักการก็เหมือนกันนะคะ ชั้นแรกนี่ก็จะรองด้วยหินภูเขาไฟประมาณสัก1นิ้วนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความชื้นอย่างที่บอกนะคะหลังจากนั้นนะคะชั้นต่อมาก็จะเป็น
Okay.
ดินปลูกแคคตัส สูตร พัฒนาแล้วของเรานะคะ <laughs> สูตร ที่มีกากกาแฟด้วยนะ
Okay.
แล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย อินทรีย์อัดเม็ดนะคะ ปุ๋ยเคมียากันเชื้อราอะไรไม่มีนะคะเป็นค่อนข้างจะ เป็นออร์แกนิกนะคะ ปลูกให้มีไม้อวบ อยู่ด้วยอันนึง ใช้ส้อมหรือใช้ไม้ จิ้มฟันหรือคลาดเล็กๆที่เรามีนะคะ วางลงไป เอาหรือจะเอานี้หินซ้อนไว้ข้างหลัง ภาชนะเล็กเกินไปเราก็จะใส่ต้นไม้ได้ไม่เยอะนะคะจะอย่างนี้แล้วกันเนาะให้หินอยู่ข้างหลัง
Okay.
เป็น background แล้วก็มีน้องอวบอยู่ตรงนี้ โอเคนะคะก็สุดแล้วแต่จินตนาการเลยนะถ้าใครจะชอบแบบไหนก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็ องค์ประกอบรองลงมาก็คือใหญ่รองลงมาก็จะเป็นน่าจะเป็น แมมหนามตะขอตัวนี้ ให้มีช่องไฟนิดนึง โอเค พอให้ตั้งอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมีหิน มีทรายแล้วก็มีกรวดประคองต้นไม้อีกทีนะคะเอาแมมเม็ดพริกไว้ตรงนี้นะใกล้ๆโขดหินนี่นะ มันก็จะสูง รองลงมาโดดเด่นรองลงมาจากไอ้ ต้นอวบนี่นะคะ นี่มีหน่อเล็กๆนี่ หลุดออกมาก็ใส่ไปด้วยกันนี่แหละ วางไว้ด้วยกันนี่แหละ ตามด้วยแมมหนามตะขอ ก็คือ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป เราจะเอามะพร้าวใส่ไปด้วย <laughs> ดอสทิเนียของเรา
Okay.
กระจิ๋วหลิว จริงๆเขาจะชอบน้ำมากกว่านะ ชอบความชื้นมากกว่า แคคตัสนะคะ หน่อยนะ ไอ้มะพร้าวนี่ แคคตัสก็แล้วแต่เรา 4-5 วันครั้ง แต่ว่าแคคตัสดอสซิเนียนี่ประมาณ 3-4 วัน แล้วก็จะลดครั้งหนึ่ง ชื้นแต่ไม่แฉะ อาจจะ
How many doggies have we got? Three doggies.
กระแทกกระทันนิดนึงให้ ดินเสมอกันเนาะ เราจะ ใส่ชั้นทรายหยาบ เพิ่มชั้นทราย ลงไปให้เขาแบบว่า ระบายความชื้นได้ดีขึ้นอีก ใช้เป็นเม็ด ป๊อปเปอร์ เม็ดดินเผา เม็ดเล็กนี่ก็แล้วกันเนาะ ก็ดูตามภาชนะนะคะ ถ้าภาชนะ เล็กๆเนี้ยเราก็ไม่ต้องใช้ กรวดหรือว่าหินใหญ่มาก มันก็จะดูไม่ balance โมเดลมีตุ๊กตุ่นตุ๊กตา ถ้ามีช่องว่างเหลือก็มาใส่ได้ นั่นก็จะใส่เปลือกหอย ให้เป็นบรรยากาศของ ทะเลทรายนิดนึงนะคะ การรดน้ำนะคะ เนี่ยเราจะประยุกต์ใช้ในขวดบีบแยมนี่นะ ที่เรามีติดบ้านนี่นะ ใส่น้ำเข้าไป อันนี้น้ำเราผสมน้ำส้มควันไม้เจือจางนะคะ1:500นะ ลงไปนะคะ ก็เราจะลดเฉพาะตำแหน่งที่เป็น ต้นไม้นะ อันไหนที่มีรากเราก็จะลดลงไปเนี่ย น้องอวบนี่เขามีรากแล้วนะ เราร่อรากด้วย หินภูเขาไฟใช่ไหมคะ เราก็จะลดบริเวณนี้ ให้ความชื้นเขาสักหน่อยนะ ไม่ต้องเยอะ อันนี้ แมมเม็ดพริกนี่เขามีรากแล้ว เราก็จะลดลงไป อันไหนที่เพิ่ง วางหน่อลงไปอย่างนี้ยังไม่มีรากนะคะ แมมหนามตะขอเราก็อย่าเพิ่งลด
Okay.
กลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าก็แล้วกันขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดี บ๊ายบาย